การฝึกฝนในช่วงต่อไปนี้ เรียกว่าการตาย ขณะที่มีชีวิต และการกล่าวคำอำลา เมื่อฉันตาย ทั้งโลกนี้ก็ ตายไปจากฉัน กาลเวลา ยังคงอยู่ตลอดไป แต่ฉันอยู่เหนือกาลเวลา อยู่เหนือขีดจำกัดใดๆ เมื่อฉันมีประสบการณ์ของการตายอย่างแท้จริง ที่ดวงวิญญาณนั้นได้แยกห่าง จากร่างกาย ฉันได้อยู่กับตนเองอย่างแท้จริง เป็นจุดแห่งแสง ไม่มีความสัมพันธ์เก่าใดๆ ที่หลงเหลืออยู่ แม้ว่าเวลานี้ ฉันจะยังไม่ได้มีสำนึกรู้ในความสัมพันธ์ใหม่ใดๆก็ตาม ความมหัศจรรย์ของการตายจากร่าง ก็คือเมื่อใครบางคนได้ละทิ้งร่างกายของเขา พวกเขานั้นจะไม่รู้เลย ว่าพวกเขาอยู่อย่าง ปราศจากร่าง หรือว่ารู้ว่าพวกเขาได้ตายแล้ว มันเป็นเพียงผู้อื่นเท่านั้น ที่รู้ว่าใครบางคนนี้ ได้ตายไปแล้ว การตายในขณะที่มีชีวิต ฉันนั้นก็มีประสบการณ์ราวกับว่า ฉันได้ตายจากร่างกายเก่านี้ ฉันปลุก เรียกร่างกายใหม่ของฉัน อะไรล่ะ คือประสบการณ์ที่สุขสันต์ ในการตายขณะมีชีวิต มันหมายถึงการเก็บ แต่สิ่งที่ให้คุณประโยชน์อย่างสมบูรณ์ไว้เท่านั้น เพื่อที่จะกล่าวอำลากับทุกคน กับทุกสิ่ง ในประสบการณ์นี้ ฉันต้องละวางอย่างแท้จริง ฉันนั้นได้อยู่เหนือสำนึกรู้ ของการเป็นร่างกายนี้ จงไปอยู่เหนือความสัมพันธ์ทางร่าง ตำแหน่งหน้าที่ทางโลก เมื่อฉันได้ตายไป ฉันไปอยู่เหนือยุคสมัย เพศ วัย ฉันไปอยู่เหนือแม้กระทั่ง กาลเวลา จะมีประสบการณ์ของความเป็นอิสระอย่างสมบูรณ์ แม้แต่ท้องฟ้า ก็ยังดูแคบเกินไปสำหรับฉัน ที่จะโบยบิน ขอให้ฉันได้ถามตัวเอง ฉันเตรียมตัวที่จะตายไหม มีสิ่งใดอีกไหม ที่ยังคงดึงรั้งสติปัญญาของฉัน มันยังมีความอยากปรารถนาใดหรือไม่ ที่ยังไม่ได้รับการเติมเต็ม มีรูปแบบที่พึ่งพิงสิ่งไหน หรือความผูกพันยึดมั่นใด หลงเหลืออยู่หรือเปล่า ขอให้เรา ปลดปล่อย ปลดปล่อยตนเองจากความผูกพันยึดมั่น และแรงดึงดูดต่างๆ ปล่อยวาง ฉันตระเตรียมตนเอง ที่จะกลับไป กลับไปเป็นเช่นที่ฉันเคยเป็น กลับไปเป็นสิ่งที่ฉันเป็นจริงๆ และกำลังจะกลายเป็นสิ่งนั้น ขอให้ฉันได้เข้าไปสู่สภาพดั้งเดิม ที่คงอยู่ตลอดไป เป็นอิสระ ละวาง แล้วก็เป็นแสง ให้ฉันจินตนาการ ว่าวันนี้ คือวันที่ฉันจะทิ้ง พาหนะของร่างกายนี้ อย่างช้าๆ ปิด ดวงตาของเราลง เวลานี้ ฉันได้ตระหนักรู้แล้วว่า บทบาทในละครชีวิตของฉัน ได้มาถึงช่วงเวลาสุดท้ายแล้ว ช้าๆมองเห็นตนเองในรูปที่เป็นจุด จุดแห่งแสง มองเห็นตนเองกำลังลอยขึ้นไป เหนือร่างกายที่กำลังนอนอยู่เบื้องล่าง ร่าง ที่กำลังนอน อยู่ในโลงศพ ฉันคือจุดแห่งแสง ฉันเป็นอิสระ เวลานี้ ร่างกาย ไม่ได้เป็นของฉันอีกต่อไป ฉันมองเห็นญาติ พี่น้องของฉัน เพื่อนๆของฉัน รายเรียงอยู่รอบๆโลงศพของฉัน ฉันละวาง อย่างสมบูรณ์ และอยู่เหนือทุกสิ่ง มีความสุขล้ำ กับอิสรภาพนี้ รู้สึกถึงความพอใจอย่างแท้จริง กับชีวิตที่ฉันได้จากมา ผู้คนที่ฉันได้พบปะ การกระทำที่ฉันได้ทำไปแล้วจะมีความรู้สึกของปิติ ละทิ้ง ร่างกายเบื้องล่าง แล้วกลับไปสู่สภาพที่คงอยู่ตลอดไปของตนเอง จุดแห่งแสง รู้สึกถึงอิสรภาพอย่างแท้จริง ฉันได้รับประสบการณ์ของปิติ ในความเงียบ ของการปราศจากร่างกาย จากเบื้องบนนี้ ฉันสัมผัส ถึงสภาพที่ปราศจากร่าง เมื่อฉันได้มองดู โลงศพของฉัน มันราวกับว่าสิ่งนั้น ไม่ได้เป็นของฉันอีกต่อไป ฉันเป็นอิสระแล้ว อย่างแท้จริง ฉันอยู่กับตัวตนอันจริงแท้ของฉัน ฉันปล่อยวางแล้วจากทุกสิ่ง ปล่อยวางแล้วอย่างแท้จริง เป็นเพียงดวงวิญญาณ ที่ปราศจากร่าง เป็นแสง คือแสงสว่ ในสภาพที่ปราศจากร่าง ฉันถูกดึงขึ้นไปสู่แสงสูงสุด จะมีประสบการณ์ของแสงเหนือแสงใดๆ เป็นเหมือนกับแมลงเม่า ที่หลอมรวม ในกองไฟอันศักดิ์สิทธิ์ จะมีประสบการณ์ ของความสงบ ที่แสนหวาน ฉันตายแล้ว อย่างสมบูรณ์ จะมีประสบการณ์อันแสนหวาน ของความเงียบสงบ เป็นแสง ในห้วงแห่งแสง ที่แสนมหัศจรรย์ หลอมรวมในแสงนั้น สุขสันต์ในความเงียบ ความสงบ และด้วยการตายในวิธีนี้ ทั้งโลก ก็ได้ตายไปจากฉัน เหลือเพียงความเงียบ ที่แสนหวาน เท่านั้น ดูดซับ อยู่ในสมบัติที่ล้ำค่า ความรัก ความบริสุทธิ์ ฉันกระจายสิ่งนั้นออกไป กระจายแสงออกไป มีประสบการณ์ของความสุขอันแท้จริง เป็นแสง สีขาวที่บริสุทธิ์ ฉันเป็นอิสระจากร่าง จากความเป็นร่าง อย่างสมบูรณ์ เหลือเพียงแต่แสง มีเพียงแสงเท่านั้น ที่ฉันเป็น